เทือกเขาแอลป์นะคะก็มักจะมีนักปีนเขาเนี่ยชอบไปท้าทายความสามารถอยู่บนนั้นแต่ว่าปรากฏเมื่อวานนี้เกิดหิมะถล่มลงมาบนเทือกเขาแอลป์นะคะก็ฝังร่างนักปีนเขาชาวยุโรปมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย9คนแล้วก็สูญหายอีกจำนวนหนึ่งนะคะเกิดเหตุหิมะบนเทือกเขาแอลป์ใกล้กับเมืองซาโมนิกของฝรั่งเศสถล่มลงมาค่ะทับกลุ่มนักปีนเขาชาวยุโรปเมื่อวานนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย9คนและมีผู้สูญหายอีก4คนหน่วยกู้ภัยได้เปิดเผยว่าจำเป็นต้องระงับการค้นหาผู้สูญหาย4คนที่เหลือหลังเกิดเหตุหิมะถล่มตรงยอดเขาเมาดิดในตอนเช้าวานนี้นะคะ เนื่องจากว่าสภาพอากาศนั้นไม่เอื้ออำนวย อย่างไรก็ตามค่ะมีความเป็นไปได้ว่าจะสามารถกลับมาเริ่มปฏิบัติการค้นหาได้อีกครั้งหนึ่งในวันนี้นะคะเบอร์ทรันฟองซัวซึ่งเป็นนายตำรวจท้องถิ่นบอกว่าเจ้าหน้าที่ดำเนินการสำรวจพื้นที่ที่เกิดหิมะถล่มทั้งหมดและจะเริ่มปฏิบัติการค้นหาใหม่อีกครั้งหนึ่งในวันนี้แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยค่ะพร้อมกับกล่าวเพิ่มเติมว่าในบรรดาผู้เสียชีวิต9คนเป็นชาวอังกฤษ3คนเยอรมนี3คนสเปน2คนและสวิตเซอร์แลนด์1คนนะคะส่วนกลุ่มผู้สูญหายเชื่อว่าน่าจะเป็นชาวอังกฤษ2คนแล้วก็สเปน2คนนอกจากนี้แล้วยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก9คนทั้งหมดถูกนำส่งไปยังโรงพยาบาลท้องถิ่นแล้วนะคะนี่ถือว่าเป็นเหตุการณ์หิมะถล่มที่เลวร้ายที่สุดบนเทือกเขาแอลป์นับตั้งแต่ปี 2551 ค่ะฟรังซัวบอกว่ามีนักปีนเขาประมาณ38คนอยู่บนยอดเขาขณะที่เกิดเหตุซึ่ง1ใน2จุดบนยอดเขามองบลังมีความสูงประมาณ 4,000 เมตรนะคะเมื่อเกิดหิมะถล่มโดยไม่มีคำเตือนให้ตรวจสอบสภาพอากาศ ทางด้านมานูเอล วอลส์รัฐมนตรีมหาดไทยฝรั่งเศสได้ออกมาชื่นชมความพยายามของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยฉุกเฉินในการค้นหาเหยื่อหิมะถล่ม
La montagne tue dans des circonstances différentes.
ที่ นักปีนเขาเนี่ย พยายามจะขึ้นไปให้ถึงจุดที่สูงที่สุดของเทือกเขาที่สูงที่สุดในยุโรปแห่งนี้นะคะ
Mais soulignons que
และเจ้าหน้าที่ก็จะทำการสอบสวนว่าเกิดอะไรขึ้น
le nombre de victimes, de disparus, de blessés,
และจะสามารถหลีกเลี่ยงการเกิดหิมะถล่มซ้ำอีกได้อย่างไรในอนาคตค่ะ
est particulièrement élevé. C'était